สวัสดีเจ้า กราบสวัสดี FC น้องจินดา จ๋อมตองทุกๆ ท่านนะเจ้า วันนี้อยู่ตี้หัวขัวน้ำแม่ก๋าง อู้ หมวกมันหลวงลงไป <laughs> ฝนก็ตก เอาออกก็บ่ได้ ก็เดี๋ยวก็เด้อ เดี๋ยวน้องจินดาจะแพนกล้องตังหลังหื้อผ่อนะเจ้า ต๋อนนี้น้ำท่วมเน่อ รอบตี้ 3 รอบตี้ 3 นะเจ้า รอบตี้ 3 ละของปี๋ แต่บ่ได้มาถ่ายหื้อผ่อนะเจ้า แต่บ่ได้มาถ่ายหื้อผ่อ กู้เตื้อมันขึ้นต๋อนดึกเนาะ ต๋อน 5 ทุ่ม แล้วก็ 4 โมง ตี 4 ตี 5 เนี่ยมันก็ลงแล้วนะเจ้า แต่วันนี้ขึ้นต๋อนประมาณตี 4 นะเจ้า ขึ้นต๋อนประมาณตี 4 แต่ ณ เวลานี้ประมาณ 9 โมงเนาะ 9 โมงเจ๊ายังบ่ลงเลยนะเจ้า ก็เดี๋ยวน้องจินดาจะถ่ายบรรยากาศน้ำท่วมบ้านน้ำลัดมาหื้อผ่อเด้อนะเจ้า อันนี้ตรงนี้จะเป๋นแม่น้ำสายหลักนะเจ้า ตรงนี้นะจะเป๋นสายหลัก อันนี้น้ำเข้านา เข้าโต้ง เข้าสวน เข้าไฮ่เนาะ ขึ้นไปปู๊น จ๋นเถิงตังบนปู๊นนะเจ้า ตรงนั้นเลยนะเจ้า อันนี้ฝั่งตังบ้านน้ำลัดเนาะ ฝั่งตังบ้านน้ำลัดนะเจ้า อ่ะ เฮามาดูระดับน้ำกั๋นต๋อนนี้ว่าขึ้นมาประมาณกี่เมตรแล้ว เปิ้นฮ้องไว้ได้ เปิ้นใส่อันนี้ไว้นะเจ้า ระดับเนาะ ความสูงของน้ำอย่างประมาณเนี้ยนะเจ้า อยู่ไก๋ๆ หันก่อ ตะกี้ไฟสีแดงมันขึ้นนะ ว้าว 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 นะเจ้า มาเดี๋ยวนี้นะเจ้า นี่สูงขนาดเลยนะเจ้า กี่เมตรน้องจินดาก็ผ่อบ่จ้าง <laughs> ลองผ่อเอาเด้อนะเจ้า ปู๊นนะเจ้า แล้วก็เพิกตังปู๊น อ่ะ เดี๋ยวเฮาไปตังปู๊นเนาะ อ่ะ สะดุ้ง อันนี้จะเป๋นฝั่งตางไปบ้านหลวงนะเจ้า ฝั่งบ้านหลวงเด้อนะเจ้า ท่วมขนาดนี้เลยนะเจ้า นี่ อันนี้ตี้เปิ้นเก็บจี้กุ่นกั๋นตลอดตลอดเนาะ ฝั่งนี้นะเจ้า ให้ผ่อบรรยากาศ ใผมีธุระด่วนกะ <laughs> เตียวไปเอาเด้อ ข้ามหล่ายไปนะเจ้า ณ ต๋อนนี้นะเจ้า ยังข้ามหล่ายบ่ได้เตื้อนะเจ้า ณ ต๋อนนี้ยังข้ามหล่ายบ่ได้เตื้อ น้ำก็สูงพอประมาณเนาะ รถก็ข้ามบ่ได้ แต่ถ้าคนเตียวกะ ถ้าเตียวนะ แต่ถ้าจะได้อยู่ แต่น้ำมาแฮงนะเจ้า ดูโดยรวมๆ แล้วน้ำมาแฮงเนาะ เจ้า น้องจินดาก็มาถ่ายบรรยากาศเนาะ น้ำท่วมของปี๋ 2567 หื้อผ่อนะเจ้า บ่ตกเทรนด์เนาะ ท่วมทุกๆ ปี๋นะเจ้า ปี๋ไหน ปกตินะ ปี๋ไหนจะท่วมหนึ่งครั้งนะเจ้า แต่ปี๋นี้ครั้งตี้ 3 แล้วล่ะเนาะ จะใดกะฝากกดไลก์กดแชร์นะเจ้า แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตี้อื่นตี้ไก๋นะเจ้า ตี้บ้านเปิ้นน้ำท่วมตวยเนาะ อันในส่วนของบ้านน้องจินดาเนี่ย มันท่วมก้าหนตาง ตางเข้าตางออกนะเจ้า บ่ได้ท่วมหมู่บ้านนะเจ้า จะใดกะฝากก๋ำลังใจ๋ไปหื้อกั๋นตวยเน่อ หื้อผ่านป๊นวิกฤตนะเจ้า อุทกภัยนี้ไปเวยๆ กั๋นแล้วกั๋น สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่าน สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย